อันยอง สวัสดีค่ะ เกดเองนะคะ มาแบบหน้าสดเพิ่งตื่นนอนอืม <laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะชวนทุกคนมาแต่งหน้ากันนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำฝันสีเลือด เย้ หลังจากที่ไม่เจอผีมานานมากนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เราห่างหายจากความฝันอันน่ากลัวไปนานมากแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะกลับมาในธีมฝันสีเลือดที่แท้จริงกันค่ะ คือเริ่มต้นของชื่อฝันสีเลือดเนี่ยก็คือคือเกดอะฝันแล้วฝันแล้วน่ากลัวมาก แล้วก็แบบคือพอเหมือนแบบเจอผีในฝันแล้วก็กลายเป็นว่ามาเจอในชีวิตจริง ซึ่งเกดเคยเล่าไปเมื่อประมาณ อี พี แรกๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบยังไม่เคยดู แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของฝันสีเลือดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เพราะว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่าฝันสีเลือดจริงๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็เข้าสู่ธีมฝันเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะไม่ใช่ฝันแบบเดิมนะคะ ซึ่งเกดก็ไม่รู้ว่าเกดหมกมุ่นหรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าวันนั้นก็คือแบบนั่งคิดแล้วแหละ พอตื่นมาจากฝันก็คือนั่งคิดแล้วว่าแบบเออไปดูอะไรมาหรือเปล่านะ ก็คือดูแต่แบบรายการ MasterChef อะทุกคนก็คือไม่รู้ว่าดูเยอะไปจนหลอนหรือเปล่า แต่ว่าแบบมันไม่น่าจะฝันได้แบบน่ากลัวขนาดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่องกันเลยค่ะ ก็คือว่าคืนนั้นนะคะ เกดก็นอนตามปกติก็คือปกติแล้วคือเกดก็จะเล่นเกมกับพวกพี่ๆเพื่อนๆใน Discord นะคะ ตอนนั้นก็นอนประมาณตีสามตีสี่ประมาณตีสี่ตีห้าเลย อืม แล้วทีนี้นะคะ เกดก็นอนไปแล้วเกดก็ฝันค่ะว่าเกดเนี่ยได้ไปบ้านหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งบ้านหลังนั้นก็คือเป็นบ้านปกติเลยเว้ยทุกคน แต่ว่าเกดอะนั่งดูทีวีอยู่กับพ่อกับวินแล้วก็กับแม่นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือเปิดรายการช่องรายการหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นรายการใหม่ของช่องนั้นคือในฝันอะเกดรู้ว่ามันเป็นช่องอะไร แต่ว่าขอไม่พูดถึงช่องแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่คือมันมันไม่ได้มีรายการนี้อยู่จริงๆในช่องช่องนั้น เกดก็เลยแบบไม่อยากพูดพาดพิงให้แบบเกิดความแบบ ให้คนเข้าใจผิดนะคะ ก็เลยจะขอใช้คำว่าเออดูช่องช่องนั้นนะคะ ก็ช่องช่องนี้นะคะ ก็คือเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการเล่าตำนานเรื่องผี ซึ่งจะทำเป็นเหมือนแบบภาพจำลอง คือเกมไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยดูข่าวที่เขาแบบจำลองเหตุการณ์เป็นภาพสามมิติ เป็นแบบทำเป็นภาพจำลองสามมิติขึ้นมาว่าเหตุการณ์นี้ สมมติว่าแบบว่าเล่าว่าแบบผู้หญิงคนนึงถูกฆาตกรรมนู่นนี่แล้วเขาก็ทำเป็นจำลองออกมาอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่ง รายการนั้นก็คือเป็นเหมือนเล่าตำนานเกี่ยวกับเรื่องผีในประเทศต่างๆนะคะ วันนั้นเนี่ยเป็นของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตำนานเนี่ยเขาก็เล่าว่าจะมีอ่า feel เหมือนแบบว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่นิยมในหมู่วัยรุ่นที่ต้องการจะลองของลองดีนะคะ ตำนานเรื่องนี้เล่าไว้ว่าเขาจะมีคาถาคาถาหนึ่งนะคะ ในการสวดที่จะเรียกผี ซึ่งคาถานี้เนี่ยจะต้องเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น อ่านเป็นภาษาญี่ปุ่น รวมถึง ในคาถาเนี้ย feel มันคือเกรซไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไรเพราะว่าในความฝันเกรซเกรซก็ไม่รู้นะว่ามันอ่านว่าอะไรแล้วก็แปลว่าอะไรแต่รู้แค่ว่าในส่วนผสมของคาถานั้นเนี่ยจะต้องมีชื่อของผู้ที่เราอยากให้ผีนั้นไปกระทำกับบุคคลนั้นอย่างเช่นเหมือนเป็นคาถาเริ่มเรื่องว่าขออัญเชิญดวงวิญญาณตึ๊ดๆๆให้ไปตึ๊ดๆๆกับคนนี้นี่นี่ก็คือเขียนชื่อนี้นี่นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะซึ่งเขาก็เหมือนทำเป็นจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาว่าเออมีเด็กมือเหมือนแบบผู้ชายเขียนคาถานี้บนกระดานนะคะแล้วก็หลังจากที่เขียนไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขียนเป็นชื่อตัวเองเสร็จปุ๊บผีเนี่ยก็จะออกมานะคะก็คือมากินหัวของคนที่เขียนนะคือกินแบบกินหัวเลยคือหักคอแบบตัดหัวออกแล้วก็เอาหัวไปกินนะคะซึ่งมันฟังอาจจะดูแบบตลกนะอะไรวะผีกินหัวซึ่งเกก็แบบว่า หันไปถามวินว่าแบบว่า เฮ้ยเธอคือที่เขาเขียนอยู่เนี่ยคือมันแปลว่าอะไรหรอคือเราก็อยากรู้ว่าแบบคาถานั้นนะคือมันแปลว่าอะไรในภาษาไทยคือแบบมันอ่านว่าอะไรซึ่งวินนี่ก็บอกว่าวินนี่อ่าไม่รู้เพราะว่าอ่านไม่ทันนะคะเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างเล่าไปเร็วมากแล้วก็เราไม่สามารถที่จะ stop ได้เพราะมันเป็นรายการถ่ายทอดสดพอหลังจากที่เขาเล่าเป็นตำนานแล้วเนี่ยรายการนี้คอนเซ็ปต์ก็คือพอเล่าเป็นจำลองเหตุการณ์แบบตำนานเสร็จปุ๊บก็จะทำเป็นหนังสั้นนะคะซึ่งจะเป็นหนังสั้นที่แบบว่าอ่า feel เหมือนจำลองเหตุการณ์หรืออะไรก็ไม่รู้อะคือมันเป็นหนังสั้นอะทุกคนแล้วเกดก็นั่งดูนะคะกับวินนี่แล้วคือเรื่องอะมันก็เล่ามาว่ามีอันธพาลกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งกำลังกลั่นแกล้งเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเด็กเนิร์ดเนาะซึ่งเกดจะขอเรียกผู้ชายคนนี้ว่าเด็กเนิร์ดนะคะแล้วก็จะขอเรียกกลุ่มคนที่แกล้งเด็กเนิร์ดว่า อันธพาลละกันนะคะซึ่งกลุ่มคนอันธพาลนี้นะคะก็บังคับให้เด็กเนิร์ดเนี่ยเขียนคาถานี้นะคะลงไปเพื่อท้าพิสูจน์ว่ามีผีตัวนี้จริงๆไหมนะคะโดยการที่บังคับให้เด็กเนิร์ดเนี่ยเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งกลุ่มเด็กอันธพาลเนี่ยไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคือแบบเหมือนเขียนยังไงอ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็อ่านไม่ออกนะคะแต่ว่าเด็กเนิร์ดคนนี้เขาเรียนภาษาญี่ปุ่นมานะคะซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้เปรียบในการเขียนชื่อนั้นลงไปในกระดานโดยที่เขาไม่ได้เขียนชื่อเขาลงไปค่ะแต่เขาเขียนชื่อของหัวหน้ากลุ่มอันธพาลลงไปบนกระดานนะคะหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วแล้วทำการอ่านไล่คาถานู่นนี่นั่นบนกระดานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทางพวกกลุ่มอันธพาลเนี่ยก็รอสักพักหนึ่งเลยค่ะแต่ว่าก็ไม่มีผีออกมานะคะกลุ่มเด็กอันธพาลนะคะก็ เหมือนพูดประมาณว่าเฮ้ยอะไรวะแบบไม่เห็นมีจริงเลยอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็เหมือนประมาณว่าเขียนถูกปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนไปพูดกับเด็กเนี่ยนะคะและกลุ่มเด็กอันธพาลเนี่ยก็เหมือนประมาณว่า ไหนๆก็ไหนๆและไหนๆก็ไม่มีผีจริงๆและนั้นก็ตัดคอแทนผีละกันแล้วกลุ่มเด็กอันธพาลกลุ่มนั้นนะคะก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ทำการสังหารเด็กเนิร์ดค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็ทำการตัดคอของเด็กเนิร์ดแล้วก็เอาออกมาเล่นกันค่ะเอาออกมาเล่นเหมือนฟุตบอลเลยค่ะคุณขาโยนเคลี้ยงไปเคลี้ยงมาซึ่งไม่รู้ว่านี่ความฝันหรือเปล่ามันน่ากลัวขนาดนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้ทำการแบบว่าอยากรู้ว่าผียังมีจริงอยู่หรือเปล่านะคะเขาก็เลยได้ทำการเอาหัวนะคะโยนออกไปที่นอกบ้านนะมีเด็กอันธพาลคนหนึ่งนะคะก็บอกหัวหน้ากลุ่มว่า ไหนลองโยนออกไปดิโยนหัวออกไปดิเผื่อว่าแบบว่าผีมันจะออกมาซึ่งเขาก็โยนหัวออกไปจริงๆค่ะแล้วเขาก็กำลังแบบเหมือนประมาณว่าไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรทำนองแล้วเขาก็แบบว่าโอ๊ยปิดประตูบ้านและอะไรทำนองเนี้ยเขาก็กำลังจะปิดประตูบ้านค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีผีออกมาจริงๆค่ะซึ่งลักษณะของผีเนี่ยก็คือเป็น ผีที่มีแต่หัวนะคะถึงลำคอตรงนี้ผมสีแดงตาสีแดงผิวสีแดงตัวสีแดงตาสีแดงหมดเลยและก็เข้ามาฆ่ากลุ่มเด็กอันธพาลโดยการที่กินหัวเด็กอันธพาลนั้น นั่นแหละค่ะและเด็กกลุ่มเด็กอันธพาลนั้นก็ตายค่ะและหนังมันก็ตัดจบไปเว้ย แล้วตอนนั้นอะคือเกก็รู้สึกว่าแบบหืมอะไรเนี่ยทำไมตำนานนี้เขาทำหนังสั้นมาน่ากลัวจังอะไรทำนองแล้วคือแบบรายการต่อไปก็เป็นรายการเกี่ยวกับเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีพอเกเริ่มรู้ตัวว่าเกแบบต้องฝันแน่ๆเลยก็เลยรีบปลุกตัวเองให้ลุกออกมาจากความฝันนะคะตอนนั้นคือแบบว่าจิตตกมากเลยนะเพราะว่าแบบฝันน่ากลัวมากคือจิตตกแบบจิตตกเลยอะทุกคนแล้วเกก็เลยเหมือนแบบว่าคือง่วงอะทุกคนนอนแบบนอนเช้าแล้วก็แบบตื่นสิบโมงเช้าอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า เออถ้านอนต่อคือฝันต่อแน่ๆก็เลยฝืนใจที่จะแบบ หาอะไรดูเพื่อผ่อนคลายตัวเองให้รีแลกซ์มากกว่านี้แล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเกถึงได้นอนต่อนะคะและนั่นก็คือเรื่องราวความฝันที่เกิดขึ้นในคืนนั้นนะคะซึ่งมันน่ากลัวมากแล้วก็มีโอกาสได้ไปเล่าให้น้องชายของเกดฟังนะคะซึ่งน้องชายก็เลยพูดขึ้นมาว่าพี่เกดรายการเนี้ยมันมีอยู่จริงๆและตำนานที่พี่เกดฝันน่ะมันก็มีอยู่จริงๆค่ะแต่ว่ามัน ไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะคะคือตำนานของญี่ปุ่นมันจะมีตำนานหนึ่งซึ่งเกดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตำนานไหนนะคะซึ่งโดยการที่เขาเนี่ยจะให้คนคนหนึ่งเนี่ยเขียนจดหมายเป็นภาษาญี่ปุ่นและเขียนชื่อของคนที่เราไม่ชอบลงไปในกระดาษแผ่นนั้นและทำให้ผีเนี่ยตามตัวไปหาคนที่เราเขียนชื่อในกระดาษแล้วก็ไปตามฆ่าคนคนนั้นจริงๆค่ะซึ่งตอนเกดฟังเกดก็รู้สึกว่าแบบ คือแบบคิดว่ามันเป็นฝันเว้ยแต่คือเกดไม่เคยดูรายการนี้มาก่อนเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีรายการนี้อยู่บนโลกจริงๆที่เป็นรายการที่แบบเล่าตำนานเกี่ยวกับผีแต่ว่ารายการนั้นนะเขาเล่าเกี่ยวกับผีไทยนะคะซึ่ง ก็พอหลังจากที่เล่าตำนานเสร็จปุ๊บก็มีหนังสั้นต่อซึ่งมีรายการนี้อยู่จริงๆแต่ว่าเกดไม่รู้ว่าชื่อรายการว่าอะไรคือเกดจำไม่ได้แล้วแต่ว่าน้องบอกมาว่ามันคือรายการของช่องไหนซึ่งคือแบบตอนนั้นคือเกดก็รู้สึกว่าโอ้ my god นี่คือฝันอะไรเนี่ยคือแบบไม่เคยฝันแบบ แบบนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันน่ากลัวมากเลยเว้ยทุกคนคือแบบ คือ feel แบบฝันอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องไร้สาระมากๆเลยแล้วแบบมันมีอยู่จริงๆอะทุกคนคือมันมีอยู่จริงๆอะเกก็เลยแบบ oh my god อะไรเนี่ย นั่นแหละค่ะทุกคนนั่นก็คือความฝันของเกดในคืนนี้นะคะในค่ำคืนนี้อันแสนยาวนานเกินค่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้อาตมาด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรจะเล่าเกี่ยวกับอะไรนะคะก็รอติดตามกันด้วยนะคะโอเควันนี้ไปแล้วเราทุกคนบ๊ายบาย